พระพุทธเจ้าก็ยังรับสั่งทั้งๆที่ทรงปราศจากความเห็นผิดว่ามีหญิงมีชายแล้ว นะว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย นะ พวกเธอเห็นพระสารีบุตรเดินมาหรือไม่ เห็นพระเจ้าค่ะ เห็นภิกษุทั้งหลายที่ห้อมล้อมพระสารีบุตรเดินมาหรือไม่เห็นพระเจ้าค่ะ ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นล้วนแต่เป็นผู้มีปัญญามากดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเข้ากันได้ตามธาตุ คือว่า ตามอัธยาศัยเขานิยมปัญญาด้วยกันก็เลยไปด้วยกัน <laughs> ห้อมล้อมไปด้วยกันอย่างนี้เป็นต้น เหมือนพระสารีบุตรมีก็ไม่ไรแล้วความจริงมีแต่รูปนามจิตเจตสิก นะ อะไรพวกนี้นะครับแต่เวลานั้น นะ เพื่อจะพูดกันให้รู้เรื่องก็ไม่อาจจะละเลยสมมุติในทางโลกได้ นะครับเพื่อฟังกันรู้เรื่องสื่อความหมายกันรู้เรื่อง นะอยากจะถามท่านทั้งหลายสักนิดนึง นะใครรู้ว่าเป็นรูปเป็นนาม หญิงไม่มีชายไม่มีสัตว์บุคคลไม่มีคนนั้นไม่มีคนนี้ไม่มี นะ ใครรู้ว่าเป็นรูปเป็นนาม นะ ใครรู้ ถ้าตอบว่าพระพุทธเจ้ารู้นี่จะถูกไหม ตกลงพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วทีนี้เลยไม่มีใครรู้ <laughs> แม้ควรจะตอบว่ายังไง ควรจะตอบว่ายังไงใครเห็นว่าใครรู้ว่าเป็นรูปเป็นนามสัตว์บุคคลไม่มี วิปัสสนาปัญญา นะปัญญาที่เกิดจากการเจริญวิปัสสนา ไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะไป รู้ไปเห็นอย่างนั้น นะครับเดี๋ยวก็จะเป็นเหตุให้ กล้าหาญ ในอันที่จะฆ่าคนฆ่าสัตว์หรอกไม่บาปเพราะเป็นรูปเป็นนามไม่ใช่สัตว์ เพราะว่าถ้าจะบาปมันฆ่าสัตว์ถ้าฆ่าคน นี่มีแต่รูปนามมีแต่ธาตุมีแต่ปรมาณู นะเหมือนกับ ฟาดฟันก้อนกรวดก้อนหินมันไม่บาปเป็นอย่างนั้นไปนะ นะครับ แต่ว่าคนเจริญวิปัสสนาปัญญาได้ นะครับ ประการแรกจะต้องเป็นคนยังไง มีศีลสำรวมดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะปัญญาจะเกิดได้ก็แก่คนที่มีศีลสำรวมดีก่อนเท่านั้นนะ ศีลเป็นพื้นฐานของคุณธรรมทั้งหลายทั้งปวง เห็นไหมสีเลปฏิฐายะนะโรสปัญโยเป็นต้นนะ นะไงละผู้มีปัญญาตั้งในศีลแล้วเจริญจิตและปัญญาเป็นผู้ มีปัญญาบริหารนะครับ อ้าวนี่แหละจะพึงทางชัดนี้ได้ ชัดคือตัณหานะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนมีศีลก่อนจึงจะมีสมาธิมีปัญญากันได้ต่อไป แต่ของเขาอะมีปัญญาไปเห็นความจริงกลายเป็น ไม่เห็นได้อย่างดีกว่ามีปัญญาไปเห็นความจริงเสียศีลทุศีลฆ่าคน นับเป็นร้อยๆอย่างพระองคุลิมาล นะครับตรงข้าม นะเพราะฉะนั้น ไอ้ความรู้ของปัญญากับความ รู้นะอย่างตรรกะวิทยาที่นับว่าเป็นเพียงปรัชญานะมันต่างกันเยอะ นะครับอันนี้เกิดจากการอบรมไม่ใช่คิดไม่ได้เป็นทิฏฐินะเป็น ปัญญาที่เข้าไปพิสูจน์นะครับ ทีนี้ ในบรรดารูปยี่สิบแปดไอ้ที่เราเห็นอยู่ก็เฉพาะสีเท่านั้นเองนะครับ นะ มาปรากฏเป็นอารมณ์คือมาถึงระยะ ของประสาทเป็นเหตุให้ภวังค์ไหวตัวนะครับ นะรูปนะครับ นะที่เรียกว่ารูปก็เพราะว่าแสดงสันฐาน รูปนั่นแหละสีนั่นแหละมันแสดงสันฐานเราได้อีกชื่อหนึ่งว่ารูป นะครับ ส่วนรูปยี่ที่ทั้งยี่สิบแปดเรียกว่ารูปนะครับอันนี้อธิบายไปหน่อยนะมันยุ่งจังเลยศัพท์เดียวกัน แต่ความหมายต่างกัน นะ รูปทั้งยี่สิบแปด ได้ชื่อว่ารูปก็เพราะว่าย่อยยับ นะ หรือถึงความเปลี่ยนไปตามปัจจัยอันเป็นข้าศึก นะครับ ย่อยยับย่อยยับในที่นี้ก็คือเปลี่ยนแปลงไปตามปัจจัยอันเป็นข้าศึกมีความเย็นเย็นความร้อนเป็นต้นนะ รูปปฏิติรูปังชื่อว่ารูปพระอัตวาย่อยยับ นะครับ ส่วนรูป คือสีนั่นนะสีที่ได้ชื่อว่ารูปก็เพราะ แสดง รูปยติติรูปังเหนะอัตวิเคราะห์ไม่เหมือนกัน ชื่อว่ารูปเพราะอัตว่าแสดง แสดงอะไรแสดงสันฐาน นะครับสีได้ชื่อว่ารูปก็เพราะว่าแสดงสันฐาน หกเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหนาบางอะไรต่ออะไรนะครับล้วนแต่สีมันแสดงทั้งนั้น นะครับ สีเพราะแสดงอย่างนี้จึงได้อีกชื่อหนึ่งว่ารูปนะเห็นไหมคำว่ารูปมีสองความหมาย นะครับ ในคำว่ารูปประขันธ์ขันธ์คือรูป ในรูปในที่นั้นหมายถึงรูปารมณ์หรือเปล่าก็เปล่า อ่ะ เลยเรียนหยุดพักไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะตวนก็ใหม่ ไอ้ห้านาทีหลังสุดนะครับพักกันสักสิบนาทีนะฮะ เอาละครับต่อเลยนะครับ เกี่ยวกับอายุ ของรูปธรรมนะฮะ ที่จำเป็นต้อง พูดถึงรูปธรรมก่อนก็เพราะว่าทางทวารห้าอารมณ์ที่มาถึงคลองทวารรูปธรรม นะครับ นะ ทางทวารทางจักขุทวาร นะครับก็สีนั่นแหละมาถึงความเป็นรูปารมณ์ นะ ทางโสตทวารก็เสียงนั่นแหละมาถึงความเป็นสัทธารมณ์ พอมามาเป็นอารมณ์เข้า นะครับ ก็มีคำว่าอารมณ์ สำทับเข้าไปว่ารูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์เป็นต้น นะถ้าหากว่ายังไม่เป็นอารมณ์เขาก็รู้พูดแค่ว่ารูป นะรูปะสัทธะคันธะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไม่ใช่รูปธรรมทั้งหลายเป็นอารมณ์อยู่แล้วนะ เกิดจะเป็นอารมณ์ก็ต่อเมื่อจิตเจตสิกเข้าไปรู้ นะ เพราะความหมายของคำว่าอารมณ์ คือธรรมชาติที่จิตเจตสิกหน่วงเหนี่ยวคือรู้นะครับ ยังไม่รู้ก็ยังไม่เป็นอารมณ์ นะ ทีนี้ยังมีอยู่อีกที่นึงนะครับในคำว่ารูปขันธ์คือในคำว่ารูปขันธ์ ขันธ์คือรูป นะ ในหนังสือที่ให้พระเณรเรียนกัน นะครับผิดนะ ไปบอกว่ารูปารมณ์ รูปขันธ์คือรูปารมณ์ผิด ขันธ์คือรูปรูปนั้นคือรูปยี่สิบแปดทั้งหมดเลย นะครับ นะ ท่านบอกว่าอารมณ์เป็นของร่วงไปแล้วหนึ่งขณะจิตจึงถึงครองทวารมีอายุเหลือสิบหกขณะจิต นะเป็นอารมณ์ที่มีอายุมากยิ่ง เรียกชื่อว่าอติมหันตารมณ์ ถ้าท่านพูดอย่างนี้ก็แสดงว่า นะอายุของอารมณ์นั้นนะครับ มากกว่ายาวนานกว่าอายุของจิตแต่ละดวง กล่าวคือ อารมณ์มีการเกิดขึ้นดับไปครั้งหนึ่ง เท่ากับจิตเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปติดต่อกันไปตั้งสิบเจ็ดขณะ นะ จิต ดับไปแล้วตั้งสิบเจ็ดขณะรูปจึงจะดับไปสักขณะหนึ่งพูดให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกัน นะเพราะเพราะอะไรเพราะรูปเป็นของหยาบเป็นธรรมชาติที่หนัก นะ จิต รวมทั้งเจตสิกที่ประกอบเป็นธรรมชาติที่เอียดละเอียดกว่าเบากว่ารูปเพราะฉะนั้นจึงมีการเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไป นะติดต่อกันไปรวดเร็วกว่ารูป นะ ทีนี้ท่านบอกว่าช่วงระยะเวลาที่บุรุษ เหยียดแขนที่คู้อยู่ออกไปโดยเร็ว ช่วงระยะเวลาเพียงเท่านี้บุรุษผู้แข็งแรงด้วยนะไม่ใช่อ่อนแอถ้าอ่อนแอก็กว่าจะเหยียดเอาไว้ได้ นะครับ บุรุษผู้แข็งแรงเหยียดพรวดเลยนะครับ เพราะระยะเวลาเพียงแค่นี้จิตเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปติดต่อกันไปไม่อาจจะนับได้ เพราะฉะนั้นรูปแม้อายุมากกว่าจิต นะกล่าวคือตัวจะดับสักครั้งหนึ่งนะเกิดขึ้นมาแล้วจะดับสักครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่า นะมีจิตเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปแล้วตั้ง นะสิบเจ็ดครั้งนะครับ นะ ถึงอย่างนี้ก็ตามนะครับ รูปนั้นก็นับว่าอายุน้อย นะอยู่นั่นเองนะครับเพียงแต่เกิดไปเทียบกับจิตเข้าเท่านั้น นะหยาบกว่าจิตจึงดับช้ากว่าจิตและกว่าจะดับได้จิตเกิดดับไปแล้วตั้งสิบเจ็ดขณะ นะ รูปมาถึงคลองประสาทนะครับ จะเป็นเหตุให้เกิดวิถี จิต นะสมมติว่า ทางจักขุทวารประสาทตานะครับจะเกิดจะเป็นเหตุให้เกิดจักขุทวารวิถีจิต นะฮะ พอมาถึงครองยังไม่อาจจะ ทำวิถีให้เกิดได้ทันทีนะ ต้องมีภวังค์ไหวจนกระทั่งกระแสภวังค์นั้นขาดซะก่อน จึงจะเป็นโอกาสของวิถีจิต นะ เพราะฉะนั้นจึงมีลำดับอย่างนี้นะ ล่วงไปเฉยๆหนึ่งขณะ นะครับ พูดง่ายๆว่ายังไม่ทันตั้งหลักนะครับ นะภวังค์นั้นยังไม่ทันได้รับรู้ล่วงไปเฉยๆนะครับเพิ่มกับรูปธรรมนะหนึ่งขณะ รูปธรรมขณะที่สองนั่นแหละนับว่าถึงกองทวาร นะ เดี๋ยวก่อนนะพูดอย่างนี้มันฟังยากซะจริงเอายังไงดีนะครับ เอายังไงดี นะ จะพูดด้านรูป ก่อนหรือว่าด้านไอ้จิตก่อนดีเอารูปก่อนดีกว่านะครับ รูปธรรมในเวลานี้คือรูปารมณ์มาถึง ยังไม่ทันมาถึงคลองทวารเลยนะครับล่วงไปเฉยๆ นะ ล่วงไปเฉยๆเท่ากับ อายุนะครับล่วงไปเฉยเท่ากับจิตเกิดขึ้นดับไปหนึ่งขณะอ้าวอย่างนี้นะครับ หนึ่งขณะ อายุของอารมณ์มันยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด นะครับยังเหลืออยู่ล่วงรู้เพียงแต่ว่าล่วงไปเท่านั้นเอง นะเช่นเดียวกับเราอายุแปดสิบสมมติว่าอย่างนั้นนะครับ ร่วงไปสิบก็เหลือเจ็ดสิบร่วงไปยี่สิบก็เหลือ อ่า หกสิบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะ เพราะฉะนั้นบางท่านนะครับก็อาจจะ เหลืออยู่ไม่กี่วันแล้วก็ได้นะ นี่เป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องธรรมดานะครับว่าอะไรเกิดขึ้นมาต้องมีการล่วงไปพร้อมกับความชรา นะครับ ชราของรูปธรรมที่มีอันเกิดขึ้นดับไปนี้เป็นชราปกปิดไม่ปรากฏ นะครับ รูปล่วงไปหนึ่ง มีอายุล่วงไปเท่ากับจิตเกิดขึ้นดับไปหนึ่งขณะก่อน นะครับแล้วจึงจะถึงโคลง คือมีผลกระทบกับประสาทนะครับสัมพันธ์กับประสาทเรียกว่าถึงโคลง นะนักรู้ได้ยังไงว่าถึงหรือไม่ถึง ตอบว่าถ้าถึงน่าจะเป็นเหตุให้ภวังค์ไหวตัว ถ้าหากว่าภวังค์ยังไม่ไหวตัวก็แสดงว่ายังไม่ถึง ขึ้นชื่อว่าถึงแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มี นะ ไม่ เพราะว่าเตรียมจะขึ้นวิถีมันก็ต้องมีอะไรอะไรนะเป็นต้นข้าวกันมาก่อนนั่นก็คือภวังค์ที่ไหวตัว นะไหวตัวครั้งที่หนึ่ง นะครับก็เรียกว่าภวังคจรณะภวังค์ครั้งที่สองก็เรียกว่าภวังคุ คุปัจเฉทะเป็นอันว่าขาด สายกันตรงภวังคุปัจเฉทะนี่เองนะครับ อายุของอารมณ์ก็ร่วงไปเรื่อยๆ นะ เพราะฉะนั้น จะ เป็นเหตุให้ภวังค์ไหวตัวได้นะครับ นะก็ ปรากฏว่ามีอายุเหลืออยู่สิบหก ขณะจิตเทียบกับจิตแล้วนะอายุของรูปนะไม่ใช่รูปมีอายุสิบหกขณะจิตไม่ใช่อย่างนั้นเทียบกับอายุของจิต นะเทียบกับจิต นะครับปรากฏว่าอายุของอารมณ์นั้นเหลือเพียง สิบหกขณะจิตนะครับ นั่นแหละสิบหกขณะจิตนั่นแหละนะมาถึงกอง ทำให้ภวังค์ไหวตัวนะครับ ไหวไหวครั้งที่สองภวังคุปัจเฉทะ นะเอา อายุของอารมณ์ก็หมดไปเรื่อยๆพร้อมกับจิตที่หมดไปแต่ละดวง นะแต่ว่า ยังเหลืออยู่อีกเยอะแยะ นะส่วนที่เหลือจากที่ล่วงไปแล้วพร้อมกับภวังคุปัจเฉทะนั่นเองเป็นปัจจัยให้วิถีจิตเป็นไป นะครับ ตรงภวังคจรณะภวังคุปัจเฉทะ แม้รูปนั้นมาถึงคลองทวารแล้วก็หาได้มีรูปเป็นอารมณ์ไม่ นะก็ยังมีกรรมกรรมนิมิตคตินิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอารมณ์เพราะเป็นภวังค์ นะภวังค์พ้นวิถี ไม่ได้อาศัยทวารเป็นไป จะไปเอารูปารมณ์ที่มาถึงนั้นเป็นอารมณ์ของตัวได้ยังไง ยังไม่ได้ นะครับบางคนนับวิถีผิดนะไปนับตั้งแต่ภวังคุจรณะมาถึงตถารมณะดวงที่สองผิด นะครับภวังค์ยังไม่ใช่วิถี นะจะไหวตัวยังไงก็ไม่ใช่วิถีนะครับ เพียงแต่ว่าที่ท่านเชื่อตรงนี้ไหวตัว นะเป็นเพียงบอกให้ทราบว่าอารมณ์มาถึงคลองประสาทแล้วมาถึงคลองทวารแล้วเอง นะครับ เหมือนคนจะวิ่งนะครับนั่งนั่งอยู่นะอยู่ดีๆวิ่งได้เลยเลย ก็ต้องยืนตั้งท่ากันก่อนเห็นไหมบางคนนะไอ้ท่าก้มๆเตรียมวิ่งไงนะ โยกตัวไปเลยนะแปรพร้อมทันทีพอก็ยิงปืนปั้งปุ๊บออก นะไอ้ที่โยกตัวเตรียมจะวิ่งเนี่ยนั่นแหละภวังคจรณะภวังคปัจเฉทะ นะ ถึงจะวิ่งไอ้ตรงวิ่งเนี่ยเป็นวิถีจิตนะครับ จะเป็นวิถีจิตได้ยังไงแล้วทันทีได้ยังไงนะมันก็ต้องมีการสั่นการไหว เป็นการเตรียมตัวจะเป็นจะวิ่งคือจะเป็นวิถีจิตกันก่อนสิครับ นะครับ พอไหวตัวเป็นครั้งที่สองคราวนี้ ขาดสายนี่แหละออกวิ่งละ นะครับคือเป็นไปกับอารมณ์ ที่มาถึงกรองทวาร หรือมีความสัมพันธ์กับอารมณ์ที่มาถึงกรองทวาร นั่นก็คือมีปัญจทวาราวัชนะเกิดขึ้นก่อนเป็นอันดับแรก นะครับ เห็นไหมล่ะครับปัญจทวาราวัชนะก่อน นะครับ แม้เป็นรูปารมณ์ก็ไม่ใช่ว่าพอมาถึงคลองประสาทแล้วคือเป็นวิธีละเริ่มที่เห็นเลยนะไม่ใช่ นะครับ นะ ต้องมีจิตอะไรสักดวงเป็นปุเรจาริก ไปรู้อารมณ์นั้นนำทางให้ซะก่อน นะครับ ไออารมณ์มันเหมือนทางเดินนั่นแหละนะครับคนที่ไม่เคยเดินต้องมีใคร <coughs> นำทางให้ซะก่อนปัญจทวาราวัชนะเป็นอย่างนั้น นำทาง นะคือปรารภอารมณ์ ให้เสียก่อนนะครับ ทำ เป็นไปเด็กก็ว่านี่แหละนะรูปารมณ์เด็ดคำหนึ่งว่านี่แหละนะรูปารมณ์คือไม่ใช่สัทธารมณ์ไม่ใช่คันธารมณ์เป็นต้นรับรู้ว่านี่คือรูปารมณ์ นะ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกที่สุด นะ ว่าไม่เห็นเลย แต่รับรู้โดยอาการนี้ นะครับ อย่าเข้าใจว่าคำว่ารู้รูปารมณ์แล้วก็เป็นอันว่าคือเห็นนะ บางท่านยังเข้าใจผิดนะครับมีรูปารมณ์เป็นอารมณ์คือเห็นไม่ใช่ นะมีรูปเป็นรูปารมณ์เป็นอารมณ์แต่ไม่ใช่เห็นก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องเห็นก็ได้ นะ เทียบหยาบหยาบ นะครับยกตัวอย่างหลายหนแล้วนะ ว่าที่จริง เมื่อวานท่านเห็นรูปจะสวยก็ตามไม่สวยก็ตาม นะเวลานี้ยังจำได้อยู่แล้วนึกถึงเนี่ย นะครับนึกถึงรูปนั้นนะได้ไหม ได้แล้วเห็นหรือเปล่า เปล่าเลย นะครับเพราะเห็นไหมครับพอนึกถึงรูปนั้นนะคือภาพที่ว่านั้นนะก็ชื่อว่ามีรูปหรือภาพนั้นเป็นอารมณ์ แต่ว่าไม่ใช่เห็นซะหน่อย นะครับ ถ้าเห็นมันก็ต้องเป็นปัจจุบันอยู่เวลานี้นี่กำลังลืมตามองไปเห็นนะครับ <coughs> นะครับ ควรจะเห็นภาพวิถีจิตนะครับในกระดาษนะฮะ <coughs> แล้วก็แบ่งกันให้ชัดนะครับตาดูภาพหูก็ฟังเสียงผมประกอบกันไป นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่ารู้รูปารมณ์ไม่จำเป็นต้องเห็น นะครับเห็นน่าจะเพราะ จิต ที่มีถัดจากปัญจทวาราวัชนะนะครับ นะ นั่นคือจักขุวิญญาณ นะตัวนี้แหละเห็นนะครับวิญญาณอาศัยจักขุ เกิดขึ้นเห็นรูปารมณ์เขาเรียกว่าจักขุวิญญาณ นะ นะจิตทั้งหลายรู้อารมณ์เดียวกันอย่างในวิถีนี้นะครับตั้งสี่สิบหกดวงอย่างที่ เคยนับในปริเฉทที่สามนะครับ นะตั้งสี่สิบหกนะครับสี่สิบหกรู้รูปารมณ์ด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่าไอ้ที่เห็นนั่นนะครับก็เฉพาะไอ้จักขุวิญญาณสองดวง กุศลวิบากอกุศลวิบาก เท่านั้นเองนอกนั้นหาได้เห็นไม่ นะครับทั้งทั้งที่มีรูปารมณ์เป็นอารมณ์ด้วยกันนะครับ นะ มีคำว่ารู้รู้รู้รูปารมณ์ด้วยกันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีกิจเหมือนกัน นะการเห็นนะเขาเรียกว่าถ้าว่าโดยกิจเขาเรียกว่าทัศนกิจ นะครับเป็นกิจของจักขุวิญญาณเท่านั้น จิตดวงอื่น นะในวิถีเดียวกันแม้รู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 ปารมณ์ก็ไม่ใช่โดยทัศนกิจ กิจอื่น นะอาวัจนกิจบ้างสัมปติชนะกิจบ้างสันติรณกิจบ้างอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นรู้รูปารมณ์ด้วยกันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำกิจในอารมณ์นั้นเหมือนกัน คือว่าจะต้องเห็นหนึ่งเป็นกันหมดไม่ใช่อย่างนั้นนะไปทำกิจอื่นนี่ก็ได้นะครับ นะ นะเห็นไหมครับพอมาถึงสัมปติชนะอะไรต่ออะไรนะครับ ไม่เห็นแล้วนะครับ ไม่เห็นเสียอีกแล้วเพราะฉะนั้นในวิถีที่มีจิตเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปติดต่อกันไปจับตั้งแต่ปัญจทวาราวัชนะไปจนถึงตถารัมพนะดวงที่สองปรากฏว่าไอ้ที่เห็นโลปารมณ์มี เฉพาะจักขุวิญญาณเท่านั้น นะ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่า ล่วงไปเพียงขณะเดียวนะครับภวังค์ดวงไหนก็ตามที่ล่วงไปพร้อม กับอารมณ์นะแล้วไหวต่อมาไหวนะครับ ภวังค์ดวงนั้นเขาให้ชื่อพิเศษว่าอตีตภวังค์ แปลว่าภวังค์ที่ล่วงไป คือล่วงไปเฉยๆนะ พร้อมกับอายุของอารมณ์ที่หมดไปนะครับ การทำอย่างนี้นะกำหนดอย่างนี้ก็เพื่อประโยชน์แก่การรู้ว่าอายุของอารมณ์นั้น เริ่มที่ตรงไหน นะ ถ้าเทียบกับจิตอะไรวิถีจิตเราเริ่มที่ตรงไหนมันจะมาดับ ที่ตรงไหน นะครับปรากฏว่าอายุของอารมณ์นะครับ เริ่มตรงอตีตภวังค์นั่นเอง นะ นั่นตรงนั้น ทำให้ภวังค์ไหวแล้วนะครับอายุของอารมณ์นั้นก็เป็นปัจจัย นะคือเป็นอารมณ์ให้วิถีได้จิตได้เป็นไปติดต่อกันไป นะทีนี้อายุของอารมณ์มันแค่สิบเจ็ดขณะจิต นะครับตราบใดที่ยังไม่ครบสิบเจ็ดขณะจิตตราบนั้นวิถีจิต นะก็ยังเป็นไปยังไม่สิ้นสุด นะทีนี้ครบสิบเจ็ดแล้วนะครับ คราวนี้ต่อจากนั้นไม่มีวิถีจิตไม่มีวิถีจิตคืออะไร คือไม่มีจิตอย่างนี้ใช่ไหม อ่าไม่ได้นะไม่ได้นะครับ ก็ต้องตกภวังค์นะต้องตกภวังค์ แม้แต่ภวังค์ไม่มีอีกนะครับ ไม่ได้นะครับไม่ได้ ถ้าว่าถ้าหากว่าภวังค์ซึ่งเป็นองค์แห่งภพขาดสายไปก็เป็นอันว่า ต่อไปนี้ก็แจกกาดได้แล้วนะ นะว่าจะสวดอภิธรรมกันสักกี่คืนนะครับเผาวันไหนเวลาไหน นะ นะใจเห็นว่า อายุของอารมณ์ใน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 ภาพในเรื่องที่อตีตภวังค์เป็นไปนะครับพร้อมกับจิตเกิดขึ้นดับไป นะครบสิบเจ็ดดวงแล้วนั่นแหละนะครับ นั่นแหละอายุของอารมณ์หมดตรงนี้พอดีนะครับ ความจริงจิตไม่ได้เป็นไปแค่สิบเจ็ดไปของเขาเองตามธรรมชาติเรื่อยๆ แต่อายุของอารมณ์ที่เป็นปัจจัยแก่วิถีจิตนะครับมันมาหมดตรงนั้น นะฮะ ตรงตถารัมมณะดวงที่สองนะครับ หรือว่าตถารัมมณะความจริงนะครับวิถีจิตนะ แค่ชวนะก็พอแล้วรู้เรื่องรู้ราวอะไรหมดแล้วนะครับ เป็นกุศลเป็นอกุศลอะไรกันได้แล้วแต่ยังมีตถารัมมณะ เล่นไปอีกสองขณะก็เกี่ยวกับว่าอายุของอารมณ์มันยังไม่หมด พอยังไม่หมดก็ต้องเป็นปัจจัยแก่วิถีต่อไปอีกวิถีจิตก็ต้องเป็นไปต่อไปอีก นะแต่ว่าเหลือน้อยอายุอารมณ์เหลือน้อยเป็นปัจจัยแก่วิถีจิตก็สองขณะเท่านั้น ไอ้สองขณะที่ตามชวนะไปนะเขาเรียกว่าตถารมณะ ตถารมณะแปลว่าหน่วงเอาอารมณ์ของชวนะ นะ เล่นไปสองขณะนะครับ จะสามสี่อะไรก็ไม่ได้ว่าอายุของอารมณ์หมดเสียแล้ว ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยเสียแล้ว อย่าลืมว่าอารมณ์นี้เป็นปัจจัยแก่จิตโดยพิเศษนะครับ นะ จิตเกิดขึ้นมาเพื่อจะรู้อารมณ์ว่าเสียจริงๆ นะครับทีนี้ก็ตกภวังค์นะครับ ตกภวังค์ก่อน นะทีนี้อายุของอารมณ์นะ นะดับไปแล้วก็จริงจะไม่ได้ดับเด็ดขาดเกิดใหม่อีกก็จะเป็นปัจจัยแก่วิถีจิตอีก แต่ตอนเกิดใหม่ปั๊บนะเสพต่อของเก่าที่ดับไปนะ เราเอ่อจิตของเรายังไม่ทันได้ตั้งหลัก นะครับก็เป็นภวังค์อยู่นานก่อนนะครับหลายขณะก่อน จึงจะไปปรารภเอาอายุ ของเอ่อเอาอะไรนะอารมณ์ที่เกิดใหม่ตอนไหนก็ไม่ทราบไอ้ตอนนี้อย่าไป ไปไปไปทราบแล้วว่าตอนไหน ตอนอารมณ์ อายุของอารมณ์เกิด ดับไป นานสักเท่าไหร่สักห้านาทีสิบนาทีอะไรอย่างนั้นไม่ได้ดูเหมือนว่าจะเป็นพุทธวิสัยมากไปนะครับ <laughs> ล่วงล้ำไปถึงพุทธ วิสัยล่วงล้ำพุทธวิสัยมากไปนะครับเอาเป็นว่ายังเป็นปัจจัยให้ ภวังค์ไหวทันฉับพลันทันทีไม่ได้ นะก็ต้องตกไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับแต่ไม่นานหรอกก็เป็นไปติดพัน ถ้าตกภวังค์นานเป็นพิเศษ นะส่วนมากจะเกี่ยวกับว่าเป็นมโนทวารวิถีในเวลาที่เราฝัน นะฝันมี มีวิถีเป็นวิถีจิตนะครับขึ้นมารู้อารมณ์ที่ปรารภ นะแต่ทีนี้สลึมสลือไม่รู้ นะทึกทักเอาว่าจริงก็เพราะว่ามีภวังค์นะ ขั้นมากเกินไป แต่ละวิถีนะครับ เพราะฉะนั้นจึงจับความไม่ติดไง ฝันว่าเป็นอย่างนี้นะ วิ่งหนีใครก็ได้สัตว์ร้ายก็ได้นะเข้ามาใน ในในในหรือบ้านใครก็ไม่รู้ไปเจออีกคนหนึ่งอ้าวกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะกลายเป็นว่า อ่า ฉันมานั่งรออยู่นานนะนัดกันทำไมมาช้าเปลี่ยนเรื่องแล้วมันต่อไม่ติด เพราะภวังค์นะขั้นมากไป นะครับอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ตื่นขึ้นมารู้ว่าฝันมักจะนึกถึงความฝันไม่ได้ นะเพราะมันไปไม่ติดต่อแต่ถ้าหากว่าเกิดมีภวังค์น้อยล่ะ เวลาฝันเนี่ยนะภวังค์สลับน้อยมีแต่วิถีเป็นไปติดต่อกันมากอย่างนั้นมันจะตื่นเนาะ นะจะสะดุ้งตื่น หรือไม่สะดุ้งตื่นเฉยๆก็ได้ นะครับ แต่ปกติจะตกไม่มากนะครับแล้วก็ขึ้นวิถีอีกนะ ในอรูปารมณ์เป็นต้นที่มาถึงครองนั่นแหละอีก จะเปลี่ยนอารมณ์ไปรู้ทางทวารอื่นก็ได้ นะที่พูดนี้ดูเหมือนว่าจะชักช้ายืดยาก แต่เอาก็จริงๆนะ รวดเร็วนักหนานะครับจิตเกิดขึ้นดับไปรวดเร็วนักหนาเพราะฉะนั้นขณะที่ท่านทั้งหลายเห็นภาพ ด้วยในเวลานี้นะครับท่านก็ได้ยินเสียงไปด้วยเหมือนกับว่าพร้อมๆกัน ความจริงไม่